วัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมิวก็กำลังจะไปหาน้องๆชาวลาหูนะคะออยู่ในหมู่บ้านขุนสวยนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะอยู่อีกโซนหนึ่งเนาะโซนนี้ก็จะแบบอยู่ใน แม่สองค่ะ แบบธรรมชาติมากเลยนะทุกคน ที่เนี่ยถนนก็ยังแบบลำบากอยู่นะคะ ทางเข้าทางนี้นะคะแล้วก็ไฟฟ้าก็ยังไม่มีด้วยหมายถึงว่าข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บางบ้านก็ไม่ไฟฟ้ายังไม่มีไม่ค่อยสว่างเนาะไม่ยังไม่เข้าถึงเลยอ่ะ ก็ วันนี้นะคะมิวก็เอา เอ่อเอาพวกเอ่อแมสนะคะแล้วก็เสื้อผ้ามาให้กับน้องๆชาวลาหูโซนนี้นะคะอยากจะขอบคุณพี่ๆที่ส่งมอบเอ่อแมสนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เสื้อผ้าเนาะที่ส่งมาให้น้องมิวสิกมาแจกจ่ายให้กับน้องๆที่ขาดแคลนเสื้อผ้านะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็เลิกเรียนกันแล้ว เท่าที่ดูน่าจะเป็นเสื้อเด็กเนาะเสื้อกันหนาวเด็กนะคะวันนี้มิวก็มาแจกเสื้อกันหนาวเด็กนะคะ มาให้น้องๆทุกคนเลยโอ้ยลืมซื้ออันเนี้ยแม่ของเล่นอะ
อ๋อ
มาให้น้องคนเนี้ย เอออะไรกันตรงนั้นนั่งอย่างนี้สิ
ยาเท่าไหร่
เออโอเคค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวลงจากรถสิต้องมาให้ฟ้องอะสิดู
บาทนะ
อืม
อุ้ยมีมีกระเป๋าตังค์ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ตกใจนึกว่าตังค์
เป่าตัง
โอ้ยโอ้ยกคนเด็ก
ยกเขาไม่ยกเขา
ไปเดินไปวิเชล่าอะไรของนั่น
ถึงแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เพนพันธ์ด้วยนะคะที่ได้ทำแมสนะคะหน้ากากอนามัยมาให้กับน้องๆชุมชนที่หมู่บ้านคุณสวยนะคะโซนลาหูนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยเยอะมากเลยค่ะ
ต่อลงมาลูกใส่รองเท้าเลย ใครอยากให้แต่หอถอดไปเลย ลูกจิ ยกไปแล้ว
ดู เยอะมาก
ได้ไหมล่ะอืม
แพ็คมาดีมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ชอบแบบเจ๊ อาก็
มาที่หอสีเหรอเฮ้ยก็เอ่อ我觉得ลูกค้าเนี่ยต้องส่งหลานนั่งก็บัตรเลยแต่มามาพ้องหัวเสียเยอะมาชิมสิเดี๋ยวก็ไปท้าเนี่ยเดียว
มาเลย ก็เรามาดิขอบคุณครับเลย
นี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวยๆกัน
ใช่ใช่น้องที่พี่คุยแล้วบอกว่าอยากได้รถแมคโครไหม ใช่ไหม เดี๋ยวรอบหน้าซื้อรถแมคโครแมคโครอ่ะทุกคนรถแมคโครของเด็กอะเนาะน้องอยากได้แต่ว่าลืมทุกทีเลย
ปีโป้ละ
อ้าว หมาเห่าคนสวย โอเคเดี๋ยวไว้โอ้โหใครตัดผมให้เนี่ย
แม่ครับ
แม่
แม่ครับ <laughs> อยู่ปออะไรละ
อนุบาลสอง
อนุบาลสองชื่ออะไรครับอ่ะแนะนำตัวสิ
ชื่อน้องอะไรบอกสิลูก
วดล
ฮะ
วดล
อ่ะ
หนูชื่อเล่นน้องอะไรลูก
ต้อง
น้อง
ธันวา
น้องสองครับ
<laughs> ตรงนั้นนั่งยันสิอ่ะเธอพวกไงปงอ่ะเอ็งตรงนั้นนั่งยันสิ
อ่ะปู่ข้าอยู่ล่ะไปจี้อ่ะชอบลืออะไรไหมล่ะ
อืมอ่ะพี่ให้นะนี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปแจกไปแจกจ่ายให้เพื่อนๆนะ
ครับ
ขอบคุณครับโอ้ยหนักนะเนี่ย พี่ต้องบัตรดำไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ที่บ้าน
ก็เปลี่ยนสมองเนี่ย
ขอบ
พี่
Nhà nhớ ya bà thà.
งั้นอย่าแบบว่าให้สไลด์เจ๊ไป ดูแต่เลยสเลย
นุ่มนุ่มบาชิม นุ่มแล้วเจียวคนเนี้ยวันนี้หนักนะ
มาตามาตามาตา
โอ้ย
ได้มาบาฐานะ
แล้วแล้วพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ดีจ้าครับ ขยายล่ะ
น้องสองเออ
อ้าว
哎呀，都骗了不多钱了你。
ไหนลองลองแกะดูสิ
น้องแกดู
น่ามาหัวสีได้จริง
ถ้า有弄了么啊？
เอาไปนะเอาไปนะ
你个
เป็นเสื้อกันหนาวไหมอ่ะ
เอาไปนะ
หนึ่งร้อยบาท
เอาไปนะ เออเออ
哎，那个没的。
แต่มีเสื้อเด็กด้วยอ่ะ เสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
นี่กางเกงทำงาน
อืม ไม่มีอะไร
มา
แล้ว
อยู่
ไปนะทำไมมี
เงี้ยผู้หลามันก็
ไม่
อะไรบ้าง
ดีดูยังไม่ค่ะ
ไม่มีอะไรอยู่
ไม่มีอะไร
เออ
เออ ดูหน้าเปล่า
แบบดีผู้หลา
เอาละ
เป็นเสื้อกันหนาวด้วยเหรออุ้ย
เงินเนี่ย โอ้ย
กูเลยหูเสียงอันบ้าพอมา อะชอเลยมาจาตัวอ๋อ
ใช่ใช่
Ừ.
นี่เงิน
Ờ, yo mừng ai thôi.
เนี่ย
น่ารักมากเลย
โอ้ยน่ารัก
นี่เงิน
อ่ามีเงินด้วย เขาน่ารักอ่ะเรียนไปดูของอ่ะ
นี่ของใคร
อ่ะสองลองดูสิ
นี่น่ารัก มากเลย
Chale nga yo.
อ่ะถ่ายรูปกับพี่แล้ว
โอ้โหเท่มาก <laughs> อ่ะพี่ด้วยพี่ด้วยมาถ่ายรูป
อ่า นี่จ้าถอดแล้วค่ะ ฮัลโหลมาเลยห้าละ
นี่น้องๆจะได้ใส่อุ่นๆนะคะเพราะว่าบนดอยเนี่ย
Thôi.
อากาศหนาวนะคะ
<laughs>
ปีเปอร์
น้องหมาน้องหมาก็อยากได้เสื้อด้วยหรือเปล่าเนี่ยมาเห่ามาเห่าเนี่ย
ปี
นี่
อยากกินขนม
เปอร์
อยากกินขนม อยากอยากได้รสอะไรนะไหนบอกพี่สิ
จะได้รถกันเลย บอกสิ
ไหนบอกอีสิ
และแม่ครู
รถแมคโคร
และแม่ครู
<laughs> รถแมคโครแล้วก็อะไรนะรถไถ
ทั้ง
รถถัง รถถังไม่มีนะ อ่า น้องสองโตมาอยากเป็นอะไรคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจเพราะว่า
ตำ ตำรวจจับตัว
ตำรวจจับโจรแล้วโจรนี่มันเป็นยังไงอะ
จะวิ่งหนีตำรวจ
ฮะ
จนขโมยเงิน
โจรขโมยเงิน <laughs> อุ้ยน้องรู้ด้วยนะทำไมถึงอยากอยากเป็นตำรวจเพราะจะจับโจรใช่ไหม จับโจร แค่นั้นเหรอ <laughs> แต่ว่าเก่งมากเลยนะน้องบอกว่าน้องโตมาอยากเป็นตำรวจนะคะเพราะว่าอยากจับโจรนะคะอยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดูแลดูแลเนาะดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะอยู่บนดอยเนาะ
เปิดตรงไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมิวจะพาชมหมู่บ้านโซนลาหูทางนี้หน่อยนะคะคร่าวๆว่าการใช้ชีวิตอยู่ของโซนนี้เป็นยังไงนะคะ
อันนี้ไปสู่ฮาแน่เนาะ
ก็ฝาก เออก็ฝากไว้เขาแล้วก็ให้น้องนี่แหละพาไปค่ะ <laughs> ก็ฝากไว้ที่ที่พี่เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้แมสก็ให้แจกจ่ายทุกคนเลยนะบ๊ายบาย
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ไปเดินชม หมู่บ้านก่อน กระบิลมาได้เยอะ <laughs> ไป
เออกำลังมาเลย